วันนี้รายการไอน์สไตน์นะครับมีเรื่องของกลวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งเป็นเรื่องของรูปทรงเลขาคณิตมาแสดงให้พวกเราดูกันนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราเคยพูดถึงเรื่องของวงแหวนโมเบียสไม่ทราบว่ายังจำกันได้อีกหรือเปล่านะครับวิธีทำง่ายๆมากเลยครับก็คือเอากระดาษนี่นะครับมา ม้วนเป็นรูปวงกลมอย่างนี้แต่ก่อนที่จะแปะกาวนะครับให้บิด ให้บิดอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็เอาสกอตเทปนี่แหละมาแปะนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้ใช้กรรไกรในการที่จะตัด ผ่าตรงกลางตรงนี้นะครับ เวลาตัดแล้ว วงแหวนโมเบียส ก็จะออกมาเป็นรูปอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีอะไรลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งผมมีกระดาษ เอ สี่ อย่างนี้นะครับโดยที่ผมมีรูปกากบาทได้วาดไว้เรียบร้อยแล้วโดยเส้นตรงนี้เนี่ยกว้างประมาณสักนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็รูปกากบาทเนี่ยเป็นรูปของไม้กางเขนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัด ตาม ไม้กางเขนนี้ คราวนี้สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือว่า ผมก็จะเอา กระดาษทั้งสองด้านนี้นะครับ ม้วนมาเป็นวงกลมอย่างนี้ แล้วก็แปะสกอตเทป ดูนะครับ เป็นเหมือนว่าเราเอาแขนมาโอบไว้ด้านหน้าอย่างนี้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่ง ผมก็ทำเหมือนกันนะครับ คราวนี้สิ่งที่ผมทำต่อไปก็คือผมจะเริ่มแปลงร่างแล้วนะครับ แปลงร่างเป็นรูปอะไรดูให้ดีนะครับผมเอากรรไกรนี่มาตัด ตรงกลาง นะครับของวงกลมด้านบนก่อน อย่างนี้นะครับ เราตัดตรงกลางแล้วเราจะ ค่อยๆตัดไล่ไปรอบๆเลยนะครับ คราวนี้ผมทำเหมือนกันนะครับกับด้านล่างอย่างนี้นะครับ วงกลมที่อยู่ด้านล่าง โอเคดูสิครับจากไม้กางเขนเราก็ได้กรอบรูปที่เป็นกรอบรูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ เราสามารถทำให้กระดาษนะครับที่เป็นไม้กางเขนเนี่ยแปลงร่างเป็นกรอบรูปสี่เหลี่ยมได้อย่างง่ายดายเลยน้องๆลองไปทำดูที่บ้านสิครับ จากกระดาษรูปไม้กางเขนที่มีลักษณะเหมือนรูปตัว L ชนกัน พอเราตัดตามเส้นแบ่งตรงกลางแล้วคลี่ออกเพียงเท่านี้นะครับก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมแบบที่เห็นไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับแต่ตอนที่ดูครั้งแรกอาจจะสร้างความแปลกใจจนงงกันไปเพราะเรายังไม่ได้คิดดูดีๆนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่ากระดาษเพียงแผ่นเดียวเราสามารถที่จะทำอะไรสนุกๆกับมันได้มากมายเลยนะครับน้องๆลองไปทำดูที่บ้านสิครับ